สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม พบกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ที่ กรุงเทพนะ ที่อู วันนี้ก็จะ ไล่เก็บงานครับ ไล่เก็บงานทั้งคันนี้ครับ คันที่เห็นป้ายทะเบียนอยู่นี่แหละ <laughs> นี่ รถนาสุวรรณครับ แล้วก็รถครูเอ รถรถสองคันนี้เป็น รถที่อยู่ในความรับผิดชอบของผมทั้งทั้งคู่เลย <laughs> นะครับ ก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไฟท้ายเดิมใส่เข้าไป ที่ ไฟท้ายก่อนที่ท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างนะครับ ให้ช่างให้เจ้าบอสกับ ช่างจิต เก็บทำความสะอาดเอาไปล้างนะครับ นี่ยังไม่ล้างนะนี่ยังไม่ล้างนะครับ ล้างเสร็จปุ๊บก็ ผมจะเอาไป ต่อทะเบียนกับปะยาง นะครับ ส่วนพออะไรมา พออะไรมาเสร็จปุ๊บ วันที่ผมจะเอากลับไปส่งให้น้อง ผมก็จะ ลงเงาอีกทีหนึ่งครับ ก็จะมีตัว ตัวตัวตัวลงเงาตัวลงเงา เดี๋ยวจะให้ดูตัวลงเงา ก็คือต้องลงเงาครับ ต้องลงเงา โอ้ยวันที่ผมขับมาผมผม เจอฝนอ่ะ ผมไปไม่เป็นเลย เพราะว่ามันมันไม่ได้ลงเงา รถไม่เคยได้ลงเงามา แล้วแบบ น้ำยามัน มันไม่มี ตัวไล่น้ำในกระจกเนาะอยู่ไหนวะ อืม น่าจะอยู่ในรังนี้ครับ มีน้ำยาลงเงา นี่ ตัวนี้ก็ลงเงาได้ นี่ ตัวนี้ก็ลงเงาได้ ออกสีชมพู เดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้ต้องใช้เครื่องขัดเอา นะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ ไอ้นี่นำ นำไป ต่อทะเบียนนำไปปะยางก่อน แล้ววันที่จะเอากลับให้ครูเอพออะไรมาเปลี่ยนอะไรใส่ปุ๊บ ก็จะเอากลับบุรีรัมย์นะครับ รถครูเอ เดี๋ยวผมขออนุญาตติด โลโก้ โลโก้ Honda คันนี้ก่อนนะครับ ติดโลโก้ นั่นปัก นี่ครับติดโลโก้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำการติดคิ้วโครเมียม ตัวนี้นะครับ อ่า ฮะ เออเดี๋ยวขยับมันต้องขยับออกมาล่าง อืม นี่ครับเดี๋ยวก็จะติดตรงนี้ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เอามาล้างเอามาล้าง
เอากระดาษหมด
โอ้ดีดีก่อนเลย ก่อนเลย ก็ติด อันนี้ก็จะนัดส่งตอนสิ้นเดือนนะครับ ก็สิ้นเดือนก็จะส่งให้ลูกค้า ไปละ ก็นี่ครับนัดลูกค้าเอามาเอารถตอนสิ้นเดือนคันนี้ เดี๋ยวก็ ไฟเฟยอะไรทำให้ใหม่หมดแล้ว เดี๋ยวขยับรถก่อนครับขยับรถต้องเอาคันดำนู้นออกมาเอารถคุยเอออกมา เดี๋ยวขยับก่อน ไล่ประกอบเพียบ เอ้าลืมโทษทีครับ อันนี้ก็ เป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นขาโยก ขาเกียร์อย่างนี้เป็นขาโยกครับขาโยก ถ้าเป็นรุ่นเก่า นะ เดี๋ยว จะขยับรถคู่เอออกมาครับจะขยับรถคู่เอออกมาเพื่อที่จะ เอาพวกนี้เข้าไปข้างใน ถอยนู่นน่ะ เออเดินเกะกะเว้ย <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเอารถคุยเอออกมาจอด ล้างทำความสะอาดครับ เอ้ วิ่งเลย พอโดนแดด เงาแวบเลย คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวคันนี้ผมจะ ติดแผ่นป้ายทะเบียนติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ ใส่รูปัดน้ำฝนนะ ส่วน อ่า คิ้วหลังคานี่นู่นผมเอาไปเหน็บไว้นู่น ไปยืดครับไปยืดนี่ครับผม นี่ วันนี้ก็จะไล่ประกอบงานโอ้รถเพียบครับแคมรี่ทั้งนั้นเลยเห็นไหมนี่แคมรี่แคมรี่แคมรี่นู่นจอดไปยาวนู่นโอ้ นี่ก็แคมรี่ เรียบร้อย เงาแวบแวบ เดี๋ยวสิใส่ไฟถ่ายเข้าไป ล่อ น้ำครับบริการน้ำ บริการน้ำครับบริการน้ำ
มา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 
อ่ะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
ไออัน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 นี้ยามไหนไง
มีน้ำยังแน่
อืม
ชานมชาเขียวโอ้ยชาเขียวบ่มีชานมนมเย็น
โอ้ เตบักนาวก็มีเต
บักนาวเบิดละอ้าย
เต
บักนาวแพงชานม
อืม
นมเย็นเก๊กฮวยลำไยแล้วก็โกโก้จ้ะ
บ่เอา
ชานม
เอาไอ้นี่ก็ได้
เอาอย่างคะ
อีหยังก็เขาเอิ้นไหมโอเลี้ยงเต
ได้เลยจ้า
โอเลี้ยงครับ
ยกล้อน้ำเนาะ
อืม โอเลี้ยงยกล้อระวังของหกได้ยกล้อ
แต่ว่า
น้ำส่งถึงหน้าบ้านครับ ผู้ใดเห็นเล่าไก่ไปไก่มาทีมงานรถบรรทุกทีมงานรถขนส่งกับสื่อน้ำเล่าในเด้อ เล่า
จ้า
ลูกเล่าหลาย ลูกหาผัวสามโอ้
ก็หูอีกอะ
ดกคักพี่น้อง โอ้จังไดลูกหาผัวสาม
บ่มีแล้วมีแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละเมื่อวานฝนตกค่ำรถติดลม
<laughs> ฮะ อ่า
อันไปติดในแคมป์เขาคนเป็นร้อย นางตาเป็นกอบอยู่บ่กล้ามาเห็นรถข่อยบ่
เอาอีหยังคือว่าเหลือแต่เจ้าผู้เดียวหมายความว่าจังได
คน ฮะ
ฮะ เหลือเจ้าผู้เดียวหมายความว่าจังได
ตัวข่อยหรือว่าโทรศัพท์
เดี๋ยวจะไล่ประกอบรถครับนี่ ไล่ประกอบรถวันนี้รถประกอบเยอะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะ ล้างทำความรถ ไอ้ทำความสะอาดรถครูเอ๋แล้วก็จะเอาไปต่อภาษีเด้อ ต่อทะเบียนครับอ่ะบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อืม ล้างแล้วล้างแล้ว